ກາບສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ແລະ ສະບາຍດີ FC ທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ໝໍມາເຂົ້າເວນເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຖິງຈະເປັນວັນ ບໍ່ແມ່ນວັນພັກເນາະ. ປົກກະຕິໝໍຍາມວັນທິດ ເຂົ້າການວັນທິດ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ໄດ້ມາຍາມປ່ຽນກັບເອື້ອຍເພິ່ນ. ເອື້ອຍເພິ່ນເຈັບທ້ອງ. ອັນນີ້ແວ່ນກັນນັ້ນ ຈັກຊິວ່າກັນຫຍັງ <coughs> ກັນໂຄວິດກໍບໍ່ແມ່ນ ແຕ່ວ່າເຮົາມາກັນໄວ້ກໍມີຄວາມໝັ້ນໃຈເນາະພີ່ນ້ອງ. ເອື້ອຍເພິ່ນເຈັບໃນທ້ອງ ບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນພະຍາດຫຍັງ ເພິ່ນກໍຊິໄປຫາໝໍເນາະ. ເພິ່ນກໍເລີຍປ່ຽນກັບໝໍ ໃຫ້ໝໍບ້ານນອກມາຍາມເຂົ້າເວນແທນມື້ນີ້. ຢູ່ຜູ້ດຽວພີ່ນ້ອງ ງຽບເຫງົາ ຄົນເຈັບກໍບໍ່ມີພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ໃນຫ້ອງກວດຄົນເຈັບ ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ມາເຊົ້ານີ້ກໍມີແຕ່ເພິ່ນມາຊື້ຢານຳໝໍພີ່ນ້ອງ. ໝໍຢູ່ຄົນດຽວ ເຂົາອອກເວນໝົດ. ຄືນນີ້ແມ່ນ້ອງອາເຕ້ຍາມພີ່ນ້ອງ. ແລະມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ຂອງອັນຫົວໜ້າສຸກສາລານີ້ແຫຼະ ຫົວໜ້າອະນາໄມເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຫົວໜ້າເພິ່ນເຈັບໃນທ້ອງ ບໍ່ຮູ້ເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ກໍຊິໄປຫາໝໍໝ່ອງມັນໃຫຍ່ອີກພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍເລີຍປ່ຽນກັບໝໍບ້ານນອກ ໃຫ້ໝໍບ້ານນອກມາຍາມໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າເວນແທນເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ປົກກະຕິໝໍຊິຖືກວັນທິດ ແຕ່ວ່າເພິ່ນມາປ່ຽນຍາມມື້ນີ້ ກັບມື້ວັນທິດ ກໍແມ່ນຫົວໜ້າເພິ່ນໄດ້ໄປຍາມໃຫ້ໝໍ ໝໍກໍໄດ້ພັກຜ່ອນວັນເສົາວັນທິດ ກໍເລີຍສວຍໂອກາດເລີຍເນາະ ໄດ້ພັກຜ່ອນວັນພັກ <coughs> ຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄົນເຈັບບໍ່ມາກໍຄືນອນຫຼິ້ນ ນັ່ງຫຼິ້ນ ນັ່ງເຄຍໂທລະສັບຫຼິ້ນ ຖ້າຄົນເຈັບບໍ່ມາເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າຄົນເຈັບມາເຮົາກໍຈັ່ງມີວຽກເຮັດໜ້ອຍໜຶ່ງ ຄັນຄົນເຈັບບໍ່ມາເຮົາກໍວ່າງ ກໍເຄຍໂທລະສັບຫຼິ້ນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ຜ້າປິດປາກແມສນີ້ກະໃສ່ຊັ້ນດຽວ ໃສ່ຫຼາຍກະຫາຍໃຈບໍ່ຢາກອອກພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຫຼາຍຫາຍໃຈບໍ່ຢາກອອກ ກໍເລີຍໃສ່ຊັ້ນດຽວກ່ອນ. ຖ້າຄົນເຈັບແບບວ່າຊິສົງໄສແບບວ່າອາການເຂົາແບບເປັນໄອເປັນຫຍັງ ຈັ່ງໃສ່ສອງ. ປົກກະຕິເຈັບໃນທ້ອງໃສ່ມາ ເຮົາກໍໃສ່ແຕ່ຊັ້ນດຽວ ກະເປັນຄວາມສ່ຽງຂອງໝໍເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າໃສ່ຫຼາຍກະໝໍກະຫາຍໃຈຝືດພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ມາຕະຫຼອດ ໃສ່ມາຕະຫຼອດ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ລຶ້ງຢູ່ກັບໂຕນີ້ພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ລຶ້ງ ບໍ່ເຄີຍຢູ່ ເພາະມັນປິດດັງເລີຍ. ປຸບ ນີ້ ໃສ່ໂຕນີ້ເຂົ້າໄປນີ້ກະ ໂອ້ຍ my god ລຳບາກເນາະພີ່ນ້ອງ ເມື່ອຍ ຫາຍໃຈກະຍາກ ຄັນໄດ້ໃສ່ໂຕນີ້ເຂົ້າໄປ.
เสริมตัวนี้เข้าไปอีกก็เป็นการดี แต่กะบ่อยากดีสำหรับหมอ <laughs> ขอโทษนำเนาะ ขอโทษอาชีพเดียวกันเลยพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดการคือหมอกะคือสิรู้สึกอันเดียวกัน ใส่เข้าไปหนาๆ หลายๆ กะหายใจฝืดพี่น้อง นี่หมอสิให้เบิ่งตู้ยาที่หมออยู่นี่เนาะ มันมีหลายมีน้อยส่ำใดเนาะพี่น้อง ตู้ยาก็บ่หลายเนาะ ยาก็บ่หลาย ใส่เบิ่งแต่ละห้องแต่ละชั้น ประเภทยาแคปซูลอิหยังนั่นนี่เนาะ ลงไปก็มีน้ำเกลือ มีอิหยังเนาะพี่น้อง แล้วก็ตู้ข้างๆ ก็มีอีกพี่น้อง มีพวกยาน้ำยาหยังเนาะพี่น้อง ถึงกันมาในชั้นเทิงนี่ประเภทยาฉีดเนาะพี่น้อง ก็บ่สามารถบอกเนาะว่ายาแต่ละอันมันเป็นยาหยังยาหยัง ก็บ่ได้บอกเนาะ เพราะมันก็หลายหั้นนะ สิไปแนะนำยาแต่ละอันก็หมอก็บ่ได้เก่งปานนั้น แต่ว่าก็ฮู้อยู่ แต่ว่าบ่ได้อันแนะนำเนาะพี่น้อง คือแมสนี่ คันถ้าอยากใส่หลายก็ แต่ว่าหายใจฝืดพี่น้อง หายใจฝืด อันนี้แว่น คนเจ็บมาลืมเด้นี่พี่น้อง คนเจ็บลืมแว่นเด้นี่ ถ้าเพิ่นคิดออกเพิ่นสินำหานะพี่น้อง ตู้ยาก็บ่ได้มีแต่เท่านี้เนาะ มีอีกห้องหนึ่งตู้ยา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งให้พี่น้องเอ้ย ก่อนจะไปก็สิให้เบิ่งอันนี้ กับนิรภัยที่หม่องเฮาถิ่มเข็มเนาะพี่น้อง เข็มฉีดยา ฉีดแล้วเฮาจะป้อนลงไปในนี่แหละพี่น้อง มีแต่เข็มอันนี้มันเก็บได้หลาย เก็บได้มาตรฐานดีพี่น้อง ปลอดภัยเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งตู้ยาห้องหนึ่งอีกพี่น้อง อันนี้ก็มีอีกห้องหนึ่ง ห้องสางใหญ่เนาะพี่น้อง สางเก็บยา ประเภทยาน้ำเนาะนี่พี่น้อง ยาน้ำสำหรับเด็กน้อย หลายๆ ยาลดไข้ ยาอีหยังหลาย หลายแนวพี่น้อง อันนี้ก็มีสองตู้พี่น้อง ยาก็คือว่าแหละ ก็หลายอยู่พี่น้อง ยาแต่ละประเภทเนาะ หลาย อันนี้ตู้สีเขียวนี่แม่นตู้แช่วัคซีน ในตู้นี่มันสิมีซีโนฟาร์มก็อยู่นี่ แอสตราก็อยู่นี่ จอห์นสันก็อยู่นี่พี่น้อง ยาวัคซีนกันโควิด อีกวันที่ 27 27 พี่น้อง ก็คือ 27 27 27 นั่นแหละ ก็จะได้ฉีดซีโนฟาร์มเข็ม 2 พี่น้อง เข็ม 1 ผ่านไปเนาะ เข็ม 2 สิฮอดนี่พี่น้อง วันที่ 27 พี่น้อง ได้ฉีดเข็ม 2 พี่น้องเอ้ย ไปอยู่เบิ่งห้องนอนพี่น้อง โอ้ ห้องนอนก็มืดเนาะ เปิดไฟเบิ่ง คนเจ็บบ่มา หมอก็สิได้นอนเล่นแถวนี้แหละพี่น้อง คนเจ็บบ่มาก็คือบ่มีเวียกเนาะพี่น้อง เฉพาะช่วงนี้หั้นนะ เข้ามาแล้วมันอยากนอนโลด เข้ามาในห้องเลย ออกก่อนพี่น้องเอ้ย จักหน่อยสิลงนอน เต้าออกซิเจน อันนี้เป็นทางบ้านเพิ่นมอบให้เนาะพี่น้อง เก็บเงินกัน เก็บเงินกันแล้วก็ออกเงินกันซื้อ ออกซีมันมีอยู่สี่บั้ง แต่ว่าตอนนี้ชาวบ้านเพิ่นเอาไปใช้ เพิ่นเช่าเนาะพี่น้อง อีกตัวหนึ่งก็เต้า ตัวนี้ก็เต้าที่สอง ซึ่งมีบรรจุแก๊สเต็มพี่น้อง สายที่ว่าเฮาใส่แล้วแต่ว่า <laughs> หมอบ่ทันได้เอาไปถิ่มพี่น้อง ขอโทษนำพี่น้อง เต้าออกซีนี่แบบทางรัฐบาลบ่ได้ให้เนาะ อันนี้หาเงินซื้อเอง เก็บเงินกับประชาชนในบ้านซื้อ เอาเงินกันซื้อเนาะพี่น้อง เต้าหนึ่งก็ประมาณตกอยู่ล้านกว่าเนาะพี่น้อง ล้านกว่ากีบ 4,000 พี่น้อง เต้าออกซีมีสี่บั้งพี่น้องเอ้ย ในอนามัยที่หมออยู่นี่พี่น้อง โฮงหมอที่โรงพยาบาลที่หมออยู่ เป็นห้องเล็กๆ ห้องน้อยๆ นะพี่น้อง เจลล้างมือ อันนี้ เจลล้างมือพี่น้อง อนามัยฆ่าเชื้อย้านโควิดเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อกะมากับแบบนี้แหละพี่น้อง ถ้าคนเจ็บบ่มี เฮากะเคลียร์โทรศัพท์นั่งเล่นคือว่าแหละพี่น้อง ห้องน้อยๆ อันนี้ นั่งเล่นอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง คนเจ็บมาแล้วพี่น้อง มียายวันดาลาวมาโฮงหมอ หากลาวหูหนวกหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง เว้าส่วนเมืองลาวบ่ได้ยิน ถ้าเบิ่งหมอสิถามให้เบิ่ง ถามแม่เฒ่านี่ ถามยายลาวสิได้ยินบ่ เป็นจั่งใด บ่ได้ยินเลย ว่าแนวใดก็คือเก่า
ว่าอยากได้ยาธาตุน้ำขาว
ยังบ่ยอมอยู่
แค่ยาแล้วบักอันน่ะ
มันบ่กินยาเม็ด บ่กินบ่ กินบ่ได้เลย ใหญ่ ใหญ่ปานนั้นยังกินยาบ่ได้อยู่
ได้ มันหักแค่อยู่ จั่งใดมา
อยากกินยาน้ำ
มาเถอะใจ
อายุ 17 ปีก็พอขึ้นนะพี่น้อง อยากกินยา
อันนั้นยาธาตุน้ำขาว
มันแซ่บติธาตุน้ำขาวเนาะ อามาคอน พี่น้อง เพิ่นอยากได้อามาคอน
เฮาชอบหมูมีไง
ใส่ให้แม่เฒ่ามาซื้อให้พี่น้องเอ้ย
เอาไปกิน หากจักมันกินบ่กินแล้วมากินยาธาตุน้ำขาวนั่น แล้วว่าเราใช้ยาธาตุน้ำขาวเห็นเอาบ่
ของในแม่เพิ่นว่าอยากเอาไปให้เจ้า แม่เพิ่นว่า แม่เพิ่นว่าจะไปให้เจ้า แล้วเฮาก็บ่ทันให้ ว่าอยากบ่ได้จั่งมาเอา เฮาว่า เดี๋ยวเฮาเอาให้
กูสิไปเอา
ยายเพิ่นมาซื้อยาอีกแล้วพี่น้อง ไปให้หลานเพิ่น ยาธาตุน้ำขาวก็คืออามาคอนพี่น้อง นี่พี่น้องเพิ่นอยากได้ตัวนี้นี่ อามาคอนแต่ปินหัวกลับก็ได้ อามาคอนได้พี่น้องมันเป็นกล่องหนานะพี่น้อง เพิ่นจะได้อามาคอนเนี่ย แต่ว่ามันเป็นของอันของลาว ของลาวเขาจะเขียนว่า แอม มาโคน แอมมาโคนของลาวนะพี่น้อง ของไทยหันตัวนี้ด้านมันเป็นภาษาเวียด หรือภาษาฝรั่งอังกฤษเนี่ยนะอามาคอนพี่น้องนั่น อ่ะ มาให้มันกิน
เชื่อเนาะ
เบาๆก็จะ เอาเมื่อมันก็สิกินหมดบนนี้แหล้วหั่นเนาะ
โอ้ยค่อยไว้ไปทางใด หูก็หนวกตาก็ไว้เห็นหุ่งพอมัว
เอ อ
คือค่อยดีโอมาไง
อืม
เช้าโยงเอายายอดให้
เอ
มด
อ
แก้วคือเก่า
กระบอกเศร้า เออไปเอาเมื่อให้มันกิน
ค่อยว่าค่อยว่าไปใจยังว่า ไม่เฮาบ้านไม่เฮาเหมือง
เออผู้พี่น้องเขามาอีกเลย แง่ไข่ขึ้นเซย เนี่ยนี่ ของดี <laughs> 38เลย
กินยาแล้วก็
เอามาดูอันติ่ม ใส่ยา
อ่ะผมว่า
กินยาก็บ่อยากลง
กลางคืนแหละขี้ฮอดเลยบ่
แม่
เพราะท่านไหนให้กินยาตี
กินแหน่นะ
ตอนนี้ยังมื้อเช้านี้
แต่มื้อนี้บ่ทันได้กิน
เออ เบอร์โทรศัพท์ถืออยู่
ไม่ใช่โทรศัพท์เจ้า
ของข้อยมันใส่บ่ได้
เป็นใช้ได้บ่
ใช้เบอร์หยัง
อ่านมาเลย
979
979
9637
637 9 โมง 30สุขสวรรค์เลยเนาะ
แม่น
ใหญ่นะคือว่าเขาก็แป๊บเดียว
อืม มันเยอะกว่าใน
เออไข่น้ำบ่
อืม
มันกินนมกินข้าวเยอะกินนมเยอะ
มื้อนี้เราบ่ได้กินเลย
บ่
มีมื้อนี้แล้วบ่ได้
5 เดือนบ่5 เดือนไปเนาะ
แม่น
เข้าแล้ว
5 เดือนไป แป๊บเดียวหอน5 เดือน
จริง
บ่ได้ไอนะบ่
บ่
ตรวจเบิ่ง เราตรวจเบิ่งอีก
เพิ่มมื้อเบิดมื้อน่ะได้อยู่ดอกคือหนึ่งสองเทื่อไอนะ
โอ้ย
ไอนะเออ
แม่น
ข้อยบ่จื้อต้นมาต้นกะ มันปอดขึ้นแล้วแม่นบ่
แม่น
เออ แล้วถึงเติบเลยเนาะ
ได้
แต่
4-5 มื้อเลยแหละ
มีหามือ
อืม
หากินยาหาแต่ว่าไข้เนี่ยอยู่กลางคืนหายใจหา
อืม
ยาเมื่อน่ะติ
ยังน้อยเดียวนะ
หนึ่งให้กินอยู่อะ
ได้กินอยู่กับบ่หลายมันบ่อยากกิน
เดี๋ยวเอายาให้กิน
ไป ใช่ใช่ ของ
ขวดว่าจะลืมยัง ลืมขวดนมอันบ่ห้าม
เออ บ่ทันได้ป้อนข้าวติ
ยัง ป้อนมันก็บ่กิน
เออเพราะว่ามันบ่ทันอันนั้นบ่ทันพาป้อน5
อืม
เดือนปลาย6 เดือนจังหาจังป้อนข้าว ป้อนข้าวแต่น้อยๆแล้วมันก็แนวนั้นได้มัน อยากเจ็บอยากไข้ได้เล็กน้อย มันก็บ่ได้ขึ้นแห้งคือแต่ก่อน
อืม
มันก็ลดในหน้าตัวปอดมันจะตัวนั่งไข่นั่งไข่อยู่ แต่ก่อนมันขึ้นแห้งอันนี้ปอด กินแนวละครึ่งเด้อแนวละครึ่งบ่วงเด้อ แต่ว่าคันมันอาศัยเนี่ยคันจะอาศัยเรื่องอาจารย์ยันบีบ่เป็นอย่างเข้าปากนะ ตอนนี้เอาน้ำอุ่นได้คือเก่าปอดมันผ่อนแล้วปอดมันขึ้นแต่ก่อนมันขึ้นแห้งไว้
ชงน้ำอันเย็นอันน้ำหัวเสือนี่ก็ได้บ่
บ่ได้เสียเงินดอก
น้ำอุ่น
น้ำเย็น
เออได้ แต่มาหาจะกินเขาสั่นๆกันเด้อ มันสั่นๆมันเป็นฝุ่นเด้บ่ได้เสียเงินดอก
ได้ขอบใจ
เออเนี่ยอ่ะ พี่น้องมาหาหมอพี่น้องเอาลูกมาหาหมอ โรคมันเป็นอักเสบปอดมาเทื่อที่สองแล้วนี่พี่น้อง ยังมาเศร้าแต่ว่าปอดนั้นหลุดผ่อนแล้วพี่น้อง เอาไปยาไปกินอีกรอบนี่ก็คือสีเศร้านะเด็กน้อยเขาก็ได้ หาเดือนกว่านี่แหละพี่น้อง เมื่อยเนาะเด็กน้อย คันเด็กน้อยเป็นแล้ว เมื่อยพี่น้อง โอเค <coughs> ຂຽນບິນຢາກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍໄດ້ ເຮົາກໍມາສອງຄົນ ຕື່ນມາມື້ນີ້ ມີທ້າວທອງໃບກັບທ້າວສຸກສະຫວັນພີ່ນ້ອງ. ປົດກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ຂໍອະນຸຍາດ ຄົນເຈັບບໍ່ມາກໍປົດຊະກ່ອນ ເພາະວ່າມັນຮ້ອນຫຼາຍ. ຊິຂຽນບິນຢາ ອັນນີ້ ຊິຂຽນບິນຢາພີ່ນ້ອງ. ທ້າວທອງໃບນີ້ 17 ປີເນາະ ບ້ານນາໂມງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂລກກະເພາະພີ່ນ້ອງ. ກະເຮົາກະໃຫ້ພວກຕາມອາການພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ພວກຢາດີກະເພາະຫັ້ນລະພີ່ນ້ອງ ຊີມິຕິດີນບໍ ຫຼືວ່າຈັ່ງອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ສຳລັບຜູ້ໃຫຍ່ນະພີ່ນ້ອງ. ເມື່ອຍນະ ຢູ່ຜູ້ດຽວກໍເມື່ອຍ ຖ້າຄົນເຈັບມາຫຼາຍໆກໍເມື່ອຍໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ເມື່ອຍ ເມື່ອຍກະໃນນັ້ນຫຼີກບໍ່ໄດ້. ຄືບິນຢາ ສະເພາະຢູ່ລາວເນາະ ແຕ່ຢູ່ໄທກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເປັນແນວໃດ. ອັນນີ້ຢູ່ລາວນີ້ ເຮົາຂຽນບິນແລ້ວກໍຊິໄດ້ຂຽນລາຄາຢາອີກນັ້ນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຂຽນວິທີກິນລົງໃນນີ້ ແລ້ວກໍຂຽນລາຄາຢາເທົ່າໃດເທົ່າໃດບວກອີກ. ທັງໝົດນີ້ກໍເສຍແຕ່ 5,000 ແຕ່ຄ່າຢານີ້ເຮົາບວກເຂົ້າໄປມັນຊິຫຼາຍກວ່າ 5,000 ຢູ່ແລ້ວ ແຕ່ວ່າຫາເອົານຳຄົນເຈັບແຕ່ 5,000 ຊື້ໃຊ້ຢາຫຼາຍຢ່າງຫຼາຍແນວກໍຕາມພີ່ນ້ອງ ສະເພາະຢູ່ແຂວງ ຢູ່ປະເທດລາວ ຢູ່ອັນໝ່ອງໝໍຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າປະເທດໄທນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນເຮັດແນວໃດ. <coughs> ອັນນີ້ຢູ່ລາວເຮົານີ້ເສຍແຕ່ 5,000 ເພິ່ນມີບັດອັນ ກປສ ກອງທຶນອີ່ຫຍັງນີ້ແຫຼະ ໝໍກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈຄັກ <laughs> ແຕ່ວ່າຮູ້ແຕ່ວ່າເສຍ 5,000 ແຕ່ຖ້າຄົນເຈັບນອນແລ້ວແມ່ນຈະເກັບເງິນນຳເພິ່ນ 10,000 ແມ່ນບໍ່ 5,000 ຄືເກົ່າ ສະເພາະຢູ່ໂຮງໝໍນ້ອຍເຮົາເນາະ 5,000 ຄືເກົ່າ ມານອນໃສ່ນ້ຳເກືອ 10 ຖົງ 20 ຖົງກໍຕາມສົມມຸດເນາະນີ້ເນາະ ກໍເກັບນຳເພິ່ນແຕ່ 5,000 ສີດຢາ 10 ເຂັມ 20 ເຂັມ ກໍເກັບນຳແຕ່ 5,000 ພີ່ນ້ອງ. ຂຽນລາຄາ ຂຽນຫຍັງບວກເຂົ້າໄປແລ້ວ. ອັນນີ້ວັນທີເນາະ ລາຍເຊັນພີ່ນ້ອງ ລາຍເຊັນຂອງໝໍແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ງາມດອກ. <laughs> ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ຂຽນບິນຢາແລ້ວກໍຊິໄດ້ໄປຫານອນ ຫາເຄຍໂທລະສັບ ຖ້າຄົນເຈັບບໍ່ມາເນາະພີ່ນ້ອງ.
พี่น้อง บินยาวกินแล้วหมดเรียบร้อยนะพี่น้อง แต่คนเจ็บบ่มาบัดนี้หมอก็สิได้ ลาพี่ลาน้องไปนอนนอนพักผ่อน จังได๋คนเจ็บมามันสิเมื่อยนะพี่น้อง พอกันคลิปหน้านะพี่น้อง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมอบ้านนอกเด้อพี่น้อง พอให้หมอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้องเอ้ย จะได้ขออนุญาตเนาะถอดเสื้อก่อน ฮ้อน แล้วก็สิไปนอนพักผ่อนสักหน่อย หรือว่าสินอนหลับไปเรียกกับฮู้ว่าคนเจ็บก็บ่ได้มีเนาะพี่น้อง โอเคนะพี่น้อง อย่าลืมฝากติดตามหมอคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายนะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง